วันนี้ผมเข้ามากดเสาเข็มต่อครับเขาบอกว่าได้ครึ่งวันครับวันนี้ไม่ได้ใช้เสียงดังอะไรอย่างนี้เขาไม่ว่าครับ
อ่าแต่เห็นเขามีบอกอยู่เหมือนกันว่าถ้าครึ่งวันเช้าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าแค่ไหนที่เขาบอกว่ามันได้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคได้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับสวัสดีครับ ลูกบ้านนะครับเมื่อกี้โทรมาบอกว่าวันนี้คุณนิกเข้ามาด้วยเหรอถามแบบว่าเอ้ยสงสัยวันนี้มันวันเสาร์ไงครับนี่วันเสาร์ที่19ก็เข้ามาแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าไม่สบายใจเพราะว่าวันนี้มันนิติเขาไม่ให้ทำงาน เหมือนแบบเสียงดังแต่ว่าเราเข้ามาก็คือเราจะทำแบบการกดเสาเข็มโดยใช้วิธีการไร้สั่นไร้เสียงแบบนี้นะครับก็ เพื่อความสบายใจเดี๋ยวก็คงจะมีคุณรปภ.เขาเข้าไปดูด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านกลางเมืองสาทรนะครับพระราม3จริงๆก็เข้ามาอยู่ในซอยประชาอุทิศ33นั่นแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำงานกันว่าวันนี้วันเสาร์ที่เขาห้ามกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะไม่รบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าหรือรบกวนยังไงได้บ้างเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านนะครับบ้านกลางเมืองที่แจ้งไว้ก็คือตอนนี้เวลาเราทำเนี่ยเราต้องนำเครื่องจักรเนี่ยเข้าไปในบ้านก่อนหลังจากนำเครื่องจักรเข้าไปในบ้านเนี่ยเราจะทำการกดเสาเข็มหลังเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เครื่องจักรเนี่ยน้ำหนักประมาณ 1,000 กิโลกรัมหรือ 1 ตันนะครับ ตัวน้ำหนักเนี่ยเวลาผ่านบ้านเนี่ยปกติแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยเขาออกแบบไว้ที่ประมาณ 350 ถึง 500 ราวๆประมาณนี้อยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับการรับน้ำหนักต่อตารางเมตร 350 ถึง 500 กิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ยเวลาเดินผ่านเนี่ยน้ำหนักที่มันผ่านด้วยช่วงความกว้างความยาวเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 70 เซนคูณเมตรเดียวเนี่ยเท่ากับว่ามันจะเกินโหลดไปประมาณ 3 เท่า นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า บ้านเนี่ยมันมีโอกาสคือเขาดีไซน์เผื่อไว้อยู่แล้วแต่มีโอกาสที่จะทำให้บ้านเนี่ย เกิดรอยร้าวของกระเบื้องของตัวพื้นได้ซึ่ง วิธีที่ถูกต้อง ก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตัวบ้านเลย อันนี้เราทำเนี่ยคือสะพานตัวสะพานเนี่ย ก็จะเป็นสะพานที่เอาไว้สำหรับให้ตัวเครื่องจักรเนี่ยอยู่หลังบ้านนะครับ เดินเข้าไปตอนแรกเนี่ยคือเดินไปแล้ว แล้วก็จะต้องมี support ก็คือจุดรองรับจุดรองรับเนี่ยก็จะต้องวิ่งอยู่ที่แนวนี้แนวไม้นะครับก็คืออยู่บนลานจอดรถนะครับจะไม่เข้าไปในบ้านตัวบ้านนี่มีแค่รองเอาไว้สำหรับกันรถแล้วมันก็เหมือนกับว่ามีช่วงตีว่าเป็นตอหม้อแล้วกันนะตอหม้อหัวตอหม้อท้ายตอหม้อด้านท้ายก็จะอยู่ด้านในสุดของบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเครื่องจักรเดินเนี่ยก็จะเดินผ่านบนสะพานตัวนี้ไปโดยที่น้ำหนักเนี่ยจะไม่ลงตัวพื้นบ้านเลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด อันนี้ก็คือเครื่องจักรของเรานะครับ เครื่องจักรที่เรานำเข้ามาเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน มันแยกเป็นโมดูลกัน โมดูลแรกคือตัวที่เป็นตัวรถ ตัวรถก็จะมี crawler เป็น track ตีนตะขาบนะครับ ไอตัวนี้ก็เวลามาก็คือจะคลานมาเรื่อยๆ โดยใช้เครื่องยนต์ต้นกำลังจะเป็นมอเตอร์จะเป็น เครื่องยนต์นะครับ เก็บแรง แล้วก็พอเข้ามาเนี่ย ตัวเนี้ยจะมีเครนที่จะเอาไว้ยกส่วนที่มันเป็นเขาเรียกว่า rigger ตัวนี้ก็คือเป็น rigger ที่จะเอาไว้สำหรับกดเสาเข็มโดยตรงโดยเฉพาะเลย ซึ่ง ตัวเนี้ยจะต้องเอามาประกอบกันกับตัวฐานนะครับ ก็ผมเรียกว่าเจ้ากระต่ายแล้วกันนะครับ คือถ้ามี 2 ระบบเนี่ยก็คือสามารถกดได้ แต่ว่าน้ำหนักที่ลงเนี่ยของตัวเสาเข็มเนี่ยมันจะได้ action เท่ากับ reaction ก็คือแรงรับแรงปฏิกิริยาก็จะต้องเท่ากับแรงต่อต้านของปฏิกิริยานะครับ อันนี้เสาเข็มที่เราใช้จะเป็นเสาเข็ม I12 นะครับห่อหุ้มต่อด้วย coupling นะครับ นี่ตัวนี้ ก็คือเป็นตัว ต่อสวมหัวนะครับ แล้วก็ตอนเวลาเราทำงานเนี่ย ตัวที่ใช้ความเงียบเนี่ย ก็คือจะไม่ใช้เครื่องยนต์ ถ้าใช้เครื่องยนต์เนี่ยจะดังดังมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้มอเตอร์ เสียงมอเตอร์ก็จะดังประมาณ พอๆกับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ก็จะดังประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว ลองดูวิธีการกดกันเลย ครับ ทำต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าวันนี้ใช้เสียงไม่ได้ ถ้าวันนี้ใช้เสียงได้ก็คือจะทำอะไรได้สะดวกกว่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เก็บของกลับบ้านกลับไปทำงานที่ โกดัง <laughs> กลับไปทำงานที่ shop ต่อนะครับ วันนี้ก็สิ้นสุดเพียงแค่นี้ครับ โอเค กลับแล้วครับวันนี้ทำงานไม่ได้ พื้นมันพัง ถ้าจะดึง counterweight มาถ่วงก็ เดี๋ยวเสียงมันจะดังยังไงมันก็ต้องใช้เสียงก็เลย กลับดีกว่า เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง EP หน้า น่าจะรวมทีเดียวให้มันหมด 100%ไปเลย สวัสดีครับ เราต้องปิดท้ายด้วยการชน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการย้ายตัว rigger เมื่อแล้วเสร็จเนี่ยเราก็จะข้ามบ้านจากหลังบ้านไปหน้าบ้านโดยใช้ตัวรางนี้รางรถไฟ ซึ่งรางรถไฟเนี่ยก็คือจะไม่แตะ พื้นในบ้านเลยในบ้านเนี่ยจะเห็นรอยที่เป็นแบบห่างจากพื้นอยู่ประมาณ 2-3 เซนนะครับตอนนี้เรากำลังทำการวัด ความสูงอยู่ว่ามันจะโดนหรือเปล่า เมื่อเราเอาเครื่อง rigger เข้ามาที่ในตัวบ้านได้แล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะอยู่บนรางที่มันเป็นราง I-beam นะครับเรียกว่ารางรถไฟแล้วกันทีนี้รางตัวเนี่ยก็คือมันจะมีระยะความสูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ราวๆ3 เซน นะครับมันจะลอยอยู่มันจะไม่ชิดพื้นนะครับ อันนี้จะลอยอยู่ ก็คือน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่ผ่านตัวบ้านเลย น้ำหนักจะผ่านไปที่หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านโดยตรงนะครับจะมี support ก็คืออยู่จุดนี้ แล้วก็ ตัวตรงปลายนะครับ ด้านหลัง แนว support ก็คือจะอยู่บริเวณจุดนี้ที่มือชี้นะครับแล้วก็ด้านนอกนะครับนอกประตูบ้าน นะครับ ตัวแนวรถไฟก็จะ วิ่งอยู่บนราง โอเครูดมาเลย